สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง วันนี้เรามาเก็บบรรยากาศในบขส.สุรินทร์วันที่ 9 มีนาคม 2567 นะคะ เวลา 17 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีนะคะเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศในบขส.ให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ อัปเดตรถเข้าออกการเดินรถในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ เพื่อน FC ตอนนี้เราอยู่ที่บขส.หน้าบขส.สุรินทร์นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็น 17 นาฬิกานะคะ เวลาในบขส.สุรินทร์ วันนี้ก็จะเป็นโรตัส พิบูลทัวร์นะคะกรุงเทพอุบล พิบูลช่องเม็กบุญทริกนะคะ จะกำลังเข้ามาเมื่อสักครู่นี้นะคะ บรรยากาศในบขส.สุรินทร์ช่วง 17 นาฬิกาของวันที่ 9 มีนาคม 2567 นะคะ เราเก็บบรรยากาศรถเข้าออกให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ มันก็เป็นรถนครชัยแอร์ นะคะกำลังจะออกจากบขส.สุรินทร์นะคะ นครชัยแอร์นะคะ อุบลราชธานีเชียงใหม่นะคะ 687134 นะคะไปแล้วนะคะนครชัยแอร์นะคะ นี่ก็รถกรุงเทพอุบลพิบูลช่องเม็กบุญทริกนะคะโลตัสพิบูลทัวร์นะคะรถสวยนะคะกำลังออกจากบขส.สุรินทร์นะคะ ช่วง 17 นาฬิกานะคะวันนี้เรามาช้านะคะพี่ซีมาไม่ทันรถ เที่ยว 5 โมงนะคะก็จะเหลือไม่เยอะนะคะรถช่วงนี้นะคะก็จะเป็น รอบ 18 นาฬิกาถึงจะ อีกครั้งหนึ่งนะคะจึงจะเยอะนะคะเพื่อนช่วงนี้ก็จะ เบาๆแล้วนะคะช่วง 17 นาฬิกานะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ ช่วงเดินรถเข้าออกอัปเดตในบขส.สุรินทร์นะคะ นี่ก็จะเป็นรถ 99 สุรินทร์นะคะก็เข้าจอด เข้าเทียบ อันนี้ออก 18:30 น.นะคะเทียบจอดเทียบแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดพักผู้โดยสารช่วง 17:00 น.นะคะ พักผู้โดยสารฝั่งนี้นะคะ อันนี้ก็ 17:15 น.แล้วนะคะ สี่นะคะ เก็บบรรยากาศนะคะก็มีรถตู้เข้ามานะคะ 5:15 น.นะคะ อันนี้สีมงคลนะคะ รถตู้ศรีสะเกษ สุรินทร์รัตนบุรีแล้วก็ สุรินทร์ช่องจอมนะคะก็จะออกไป นะคะ รถรัตนะ ช่องจอม ช่องจอมเข้ามาอีก คันแล้วนะคะโอ้นะคะ ช่องจอมก็เข้ามาอีกคันแล้วนะคะ สุรินทร์ปราสาทช่องจอมคันนั้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีรถบัสเข้ามาอีกหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะก็บรรยากาศในบขส.สุรินทร์ช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึงเวลา 17:30 น.นะคะเราอัปเดตแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะวันนี้นะคะรอบนี้นะคะ นะ บรรยากาศในบขส.สุรินทร์นะคะ ฝั่งนี้ก็เป็นรถตู้นะคะพี่นะคะรถตู้นะคะ เข้ามานะคะ รถตุ๊กตุ๊ก รถตู้สุรินทร์สนมนะคะเพิ่งเข้ามานะคะ รอบเย็นนะคะ แล้วนะ ออก 18 นาฬิกา นี่ก็จะเป็นรถนครชัยแอร์นะคะขาเข้านะเป็นปีกรุงเทพสุรินทร์นะคะนี่ สุรินทร์ศรีขอรภูมิรัตนบุรีนะคะรถคันนี้นะคะ เย็นๆนะคะรถตู้นะคะ เพื่อนซีนี่คือบรรยากาศในบขส.สุรินทร์นะคะช่วง 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีนะคะแอดมินเก็บช่วงสั้นๆให้ชมกันนะคะวันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นจุดพักผู้โดยสารในวันนี้ ค่ะ เราจะไปเก็บบรรยากาศที่ ตลาดนัดวีรวัฒน์โยธินนะคะเพื่อนวันนี้ก็เลยขอ เก็บ เร็วนะคะนี่คือบรรยากาศในบขส.สุรินทร์ในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดียังสวัสดียัง
สวัสดี FC พ่อไหมด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดียัง สวัสดีค่ะก่อน
ก็ ค่ะสวัสดีค่ะนี่น้องพ่อน้อยนะคะ เจอนี่นะคะ ถ่ายนะคะก็
ช่วงนี้กำลังฮอตจากยูทูบเบอร์
ค่ะบรรยากาศในบขส.สุรินทร์เก็บบรรยากาศช่วง 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 ให้กับ FC ทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะได้ประโยชน์จากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอตัวนะคะ สวัสดีค่ะ